Listen to my heart beat, beat, beat.
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราในช่องไม่ไปยัง วันนี้นะคะ เรามากู้อวนปูม้ากัน
เออ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะได้สักเท่าไหร่
เออ ไหนธงหาธง
นู่นนู่นนู่นใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าอยู่นู่นเห็นลิบหลี่อยู่ตรงนู้น
ด้านหลัง จับไว้
เริ่มสาวอวนปูกันอยู่ ฝันอีกแล้วเหรอฝันว่าไง
เดี๋ยวดูก่อนว่า
มีคนปลดคนปลดค่ะ เห็นไหมทุกคน ปลดปลา นี่นะคะ กองที่หนึ่งเราได้ปูแล้ว เห็นไหมนี่ ตัวใหญ่ด้วย นี่ได้ปูมาแล้ว กำลังจะมัดค่ะ นี่นะคะ มัด พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว สวยมากๆเลย ตัวที่สอง ตัวที่สามค่ะ นี่
หอยโข่งทะเล เอาไปยำ ยำน้ำพริกเผา
อร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อย
อืม
อร่อยมากอร่อยมาก
<laughs> นี่
ต้มแล้วก็ยำ ดูมันหนีบอวนเข้าไป
เข้าไปอยู่ในตัวมันเลยดูเลย
เออ แล้วก็แข็งอ่ะ
อืม นี่ตัวเล็ก แมงดาค่ะ แมงดา
<laughs> แต่อันนี้กินไม่ได้นะ กินแล้วตาย
<laughs> ไม่ใช่แมงดาแบบกินได้นะคะ แบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าแมงดาอะไรเนี่ย
แมงดาถ้วย
อ๋อ แมงดาถ้วย นี่มาอีกตัวแล้ว อันนี้ก็กินไม่ได้ใช่ไหม
ควาย
ปลาหางควายค่ะ ปลาหางควาย ตัวใหญ่ด้วย นี่
ของน้ำพริกปลาป่นนะ
อืมจะเอาไปทำน้ำพริกปลาป่นกินกัน ตัวเล็กแบบนี้ไม่เหนียวค่ะ ตัวใหญ่ๆเหนียวแต่เคี้ยวมัน แดดมาแล้วค่ะแดดมา อืม เหมือนฝนจะตกค่ะแต่ก็ยังไม่ตก นี่ปูใบนะคะ อันนี้เอาไป หักก้าม
กินแต่ก้าม
กินแต่ก้ามเพราะตัวกินไม่ได้มันแข็งมากๆเลย นี่นะคะปลา
ปลากระบาง
อะไร ปลากระบาง ฝนกำลังจะตกค่ะ เราจะมาลุ้นกันนะคะว่าเราจะโดนฝนหรือเปล่า เมฆดำปีมาเลยค่ะ
ได้ปูเท่าไหร่อ่ะ
นี่นี่นี่ ประมาณเกือบสองโลได้ นี่ปลา เอ้ย น้ำแห้งค่ะน้ำแห้ง
อ่าแล้วใช่ไหม
ได้แล้วเราจะเอา ไป
<laughs>
หมดกากแล้วก็ซอ ถึงแล้วค่ะ